สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กๆ กับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้อยู่ในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ โรงเรียนผดุงกิจวิทยา โดยครับครูเอ็กซ์ครับวรัญยูตองอ่อนครับ พร้อมหรือยังครับเด็กๆครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ ลุยกันเลยครับผม ในส่วนของสาระการเรียนรู้นะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ครับสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ จะมีทั้งหมดห้าสาระการเรียนรู้นะครับ ได้แก่นะครับ การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะครับ ข้อที่สองคือชีวิตและครอบครัว ข้อที่สามคือการเคลื่อนไหว การออกกำลังกาย การเล่นกีฬาไทยและกีฬาสากล ส่วนข้อที่สี่ครับ การสร้างเสริมสุขภาพ สวัสดิภาพและการป้องกัน ข้อที่ห้าครับหัวข้อสุดท้ายนะครับ ความปลอดภัยในชีวิตนะครับ ในส่วนของสารบัญนะครับ เรามาดูตามนี้เลยครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ อวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญนะครับ จะอยู่ในสไลด์ที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สองครับ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์จะอยู่ในสไลด์ที่สิบสามนะครับ บทที่หนึ่งครับ อวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญ นักเรียนเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายในร่างกายของเรากันครับผม อ่าเรามาดูเลยครับ อวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญของเรา นักเรียนดูตามนะครับ เปิดหน้าที่สิบครับ จะเห็นรูปภาพมนุษย์ อยู่นะครับ และจะเห็นส่วนต่างๆของร่างกายเรา เรามาดูกันแรกเลยครับ อันบนสุดนะครับ นะครับ ดูตรงที่สมองครับ ลูกศรชี้ที่สมอง อันที่สองไล่มาครับ ปอด อันที่สามครับ ตับ อันที่สี่ครับ ไต อันที่ห้าครับ ลำไส้เล็ก อันที่หกครับ ลำไส้ใหญ่ อันที่เจ็ดครับ กระเพาะอาหาร อันสุดท้ายหัวใจ นะครับ มาต่อกันเลยครับ ในหน้าที่สิบเอ็ดนะครับ อวัยวะภายในร่างกายนะครับ อันที่หนึ่งครับ หน้าที่สิบเอ็ดนะครับ เด็กๆ สมองครับ อ่าเรามาลองดูกันครับว่า สมองมีหน้าที่แล้วก็มีลักษณะอะไรยังไง ดูตามเควกเลยนะครับ หนึ่งครับ สมองลักษณะนะครับ เป็นก้อนเนื้อเหลว สีขาว อมเหลือง มีรอยหยิกหยักเต็มไปหมดเลย ตำแหน่งครับ ถูกหุ้มอยู่ใน กะโหลกศีรษะ หรือว่าอยู่ในหัวของเรานี่เองครับ ความสำคัญของมันคืออะไร ควบคุมการทำงานของร่างกาย เช่น การเคลื่อนไหว การมองเห็น การดมกลิ่น สอง ทำงานเกี่ยวกับการรับรู้ความรู้สึกทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความจำ ความคิด การเรียนรู้ต่างๆ นะครับ สมองจะเรียกได้ว่าสมองสามารถควบคุมร่างกายเราได้เลย นะครับ มาดูส่วนการดูแลรักษานะครับ ป้องกันสมองไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือน อย่างเช่น การหกล้มเอาหัวฟาดพื้นอะไรอย่างนี้นะครับ สอง ฝึกทำกิจกรรมที่ใช้ความคิดเป็นประจำเพื่อพัฒนาสมอง เช่นการอ่านหนังสือ การต่อจิ๊กซอว์ การเล่นเกม การคูณเลขอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นการฝึกพัฒนาสมองอย่างดีเลย เรามาต่อที่หน้าสิบสองครับเด็กๆ หัวใจครับ เปิดยังครับอ่าเรามาดูกันเลยครับว่าหัวใจมีอะไรยังไง หัวใจนะครับ ลักษณะมีขนาด ประมาณเท่ากำมือของตนเอง นักเรียนลองกำมือดูครับ เราเอาไว้ที่หน้าอกของเราครับ ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนตำแหน่งนะครับ อยู่บริเวณส่วนกลาง ของทรวงอกระหว่างปอดทั้งสองข้าง อาจจะมาด้านซ้ายนิดๆนะครับ ประมาณนั้น นะครับ หน้าที่สำคัญคือสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับ การดูแลรักษาคือหนึ่งเลยครับ ออกกำลังกายเป็นประจำ เช่นการวิ่ง การเดิน การว่ายน้ำ ควรรับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงเลือด เช่น ตับไข่แดง ลดการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงนะครับ ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยครับ จะช่วยให้หัวใจเราแข็งแรงอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าระบบไหลเวียนเลือดจะดีนะครับ เรามาต่อหน้าที่สิบสามครับ ปอดครับผม อ่าเรามาดูกันครับว่าปอดมีลักษณะยังไง ปอดนะครับ ลักษณะคือคล้ายฟองน้ำเลยครับ มีขนาดใหญ่และยืดหยุ่นได้ นักเรียนลองหายใจเข้าหายใจออกดูนะครับ หน้าอกของเราจะมีอาการยุบแล้วก็พองขึ้นมาทันทีเลย ตำแหน่งคือตั้งอยู่ใน โพรงอกนะครับ ต่อจากหลอดลมนะครับ มีสองข้างคือด้านซ้ายและด้านขวาเลย หน้าที่สำคัญของมันคือ เกี่ยวข้องกับการหายใจโดยตรงเลยครับ โดยมีการแลกเปลี่ยนก๊าซอะไรครับ ก๊าซออกซิเจนนะครับ กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อไปฟอกเลือดเสียให้เป็นเลือดดีนั่นเองนะครับ การดูแลรักษาคือ ควรอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์เช่น บริเวณริมชายหาดสวนสาธารณะ บริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆ อย่างเช่นภูเขาที่ควิกชอบไปกางเต็นท์ <laughs> สองนะครับ สวมหน้ากากอนามัยหรือหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝุ่นละออง และฝุ่นควันเยอะ เช่นพวกโรงงานอุตสาหกรรมบริเวณริมถนนเนี่ย บริเวณรถวิ่ง เนี่ยเยอะๆนะครับ ตอนเช้าๆ ควันจากรถมาเนี่ย จะทำให้ปอดของเราเนี่ย สูดอากาศไม่ดีเข้าไปนะครับ สามนะครับ ควรออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะครับ เรามาต่อกันเลยครับใน ตับไม่ใช่ตับไก่นะครับ ตับคนครับในหน้าที่สิบสี่นะครับ ตับครับมีลักษณะเป็นกลีบ มีสีน้ำตาลออกแดงคล้ำ นะครับ ตำแหน่งอยู่ตรงไหนครับ อยู่บริเวณช่องท้องครับ ส่วนบนสุดค่อนด้าน อยู่ทางขวานิดๆนะครับ ประมาณนั้น หน้าที่สำคัญของมันคืออะไร สร้างน้ำดี เพื่อใช้ในการย่อยอาหาร สอง ขับและกำจัดสารพิษ เมื่อสะสมในร่างกายมากจนเกินไป สามครับเก็บสำรองอาหารและสะสมวิตามิน นี่หน้าที่ของตับนะครับส่วนมาเรามาดูตรงนี้ครับการดูแลรักษาครับหนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมา เพราะอาจทำให้ ตับของเราแข็งได้ครับผม สามออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ ด้วย และเราจะทำให้ตับกับของเราเนี่ยอยู่กับเราไปได้อีกนานเลยครับ เปิดหน้าที่สิบห้าครับเด็กๆเรามาเรียนรู้ในเรื่องของไตกันครับไต ลักษณะของมันคือคล้ายเมล็ดถั่วแดงมีอยู่สองข้างดูจากรูปนะครับเห็นไหม ตำแหน่งตั้งอยู่ภายในช่องท้องด้านหลังนั่นเองนะครับอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา นะครับของกระดูกสันหลังข้างละหนึ่งอันนี่คือตำแหน่งของมัน ต่อมาครับหน้าที่สำคัญของไตคืออะไร กรองของเสียออกจากเลือดและขับออกมาพร้อมกับน้ำในรูปแบบของ ปัสสาวะนั่นเองหรือว่าแบบฉี่นั่นเอง การดูแลรักษา ดื่มน้ำสะอาด วันละ หกถึงแปด แก้ว หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มจัด ไม่กั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆนั่นเองครับผม ต่อมาครับนักเรียนเปิดหน้าที่สิบหกครับ เรามาดูของส่วนของกระเพาะอาหารนะครับเห็นไหมครับรูปกระเพาะอาหารเห็นไหม ลักษณะของมันคือเป็นถุงกล้ามเนื้อนะครับมีส่วนปลายงอ มีความเหนียวและยืดตัวได้นั่นเองตำแหน่งอยู่ตรงไหนครับอยู่ในช่องท้องของร่างกายเรานั่นเองครับต่อจากปากและหลอดอาหารลงมานั่นเอง นะครับหน้าที่ของมันคืออะไร กระเพาะอาหารเนี่ย รับอาหารต่อมาจากปากและหลอดอาหารนะครับและ ขับน้ำย่อยออกจาก ออกมาย่อยอาหารนั่นเองนะครับ สอง ดูดซึมน้ำและสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นี่คือหน้าที่ของมันนะครับ ต่อมาครับเรามาดูการดูแลรักษาการหนึ่งรับประทานอาหารให้ตรงเวลา ข้าวเช้าข้าวเที่ยง ข้าวเย็นนะครับสอง เคี้ยวอาหารให้ละเอียดด้วยไม่ต้องรีบจนเกินไปสาม รับประทานอาหาร ที่รสไม่จัด นะครับ สี่ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ ต่อมาครับ เปิดหน้าที่สิบเจ็ดครับผม ลำไส้ ลำไส้มีทั้งหมดสองประเภทได้แก่อันที่หนึ่งครับ ลำไส้เล็กอันที่สองลำไส้ใหญ่เรามาดูกันเลยครับ ตำแหน่งของมันก่อนครับพูดถึงเกี่ยวกับลำไส้โดยรวมก่อนนะครับตำแหน่งอยู่ภายในช่องท้องต่อจากกระเพาะอาหารนั่นเองต่อมาครับเรามาดูลำไส้เล็กกัน เป็นลำไส้ที่มีความยาวมากขดกันอยู่ภายในช่องท้องหน้าที่สำคัญของลำไส้เล็กนะย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้วไปยังอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ต่อมาครับลำไส้ใหญ่ เป็นลำไส้ที่มีขนาดใหญ่ต่อจากลำไส้เล็กนั่นเอง หน้าที่ของลำไส้ใหญ่นะ ลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยอาหารเลย แต่จะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำวิตามินและเกลือแร่ต่างๆจากกากอาหารที่มาจากลำไส้เล็กครับ กลับเข้าสู่ร่างกายก่อนที่จะถูกขับถ่ายใน ออกมาในรูปแบบของอะไร อุจจาระนั่นเองนะครับสอง ขับถ่ายกากอาหาร ออกมาเป็นอุจจาระผ่านทางอะไร ผ่านทางทวารหนักนั่นเอง เรามาดูการดูแลรักษาลำไส้กันนะครับหนึ่งเลยรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายเช่นพวกผักผลไม้เนื้อปลาและ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละหกถึงแปดแก้วเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับโดยเฉพาะอาหารประเภทเนื้อสัตว์ สาม ออกกำลังกายเป็นประจำ สี่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอให้เป็นเวลาด้วยตามความต้องการของร่างกายเราควรนอนอย่างน้อยวันละกี่ชั่วโมงครับเด็กๆแปดชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาบทที่หนึ่งนะครับ อวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับหากนักเรียนไม่เข้าใจจุดไหนนะครับให้เรียนกลับไปเปิด ดูที่สไลด์นั้นๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะครับแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งในบทที่สองนะครับว่าจะเป็นบทอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่านะครับสำหรับบทที่สองครับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับผมพร้อมกันใช่ไหมนะครับเด็กๆครับพร้อมแล้วไปเลยครับผม อ่านะครับเมื่อพร้อมแล้วใช่ไหมครับให้นักเรียนนะครับเปิดมาหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เรามาดูกันเลยครับช่วงวัยต่างๆของมนุษย์นักเรียนอยู่ในช่วงวัยไหนครับ อ่าเรามาดูกันเลยครับวัยแรกครับวัยทารกครับ แรกเกิดถึงหนึ่งปี วัยที่สองครับวัยก่อนเรียน หนึ่งถึงหก ปีก็คือช่วงอนุบาลนั่นเอง วัยเรียน หกถึงสิบสอง ปีก็คือพวกหนูนั่นเองครับ วัยรุ่น สิบสองถึงยี่สิบ ปี วัยผู้ใหญ่ครับ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีเลย วัยสูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั่นเองครับผม เสร็จแล้วครับเปิดหน้าต่อมาครับเด็กๆครับหน้าที่ยี่สิบแปดครับ ช่วงวัยต่างๆของมนุษย์เรามาดูกันเลยครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับวัยทารกครับคือช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีเป็นช่วงที่ วัยนี้นะครับต้องได้รับการดูแลทั้งหมดเลยมีการพัฒนาการที่รวดเร็วมากในช่วงหนึ่งปีแรกสามารถรับรู้ในสิ่งหรือเรื่องราวง่ายๆเริ่มรู้จักสำรวจค้นหาและปรับตัวให้เข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อมนั่นคือวัยทารกนะครับต่อมาครับสีม่วงครับ หนึ่งจุดสอง วัยก่อนเรียนคือช่วงระหว่างอายุ หนึ่งถึงหก ปีเด็กจะพูดได้แล้วในช่วงนี้นะครับมีการเจริญเติบโตมากเดินวิ่งได้คล่องมีความกระตือรือร้นแล้วนะครับในช่วงนี้ ช่วยเหลือตนเองได้ในบางเรื่องเท่านั้น อยากรู้อยากทำในสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเรา อยากเหมือนกับสถานการณ์ที่ว่าอยากรู้อยากเห็นนั่นเองนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายครับ หนึ่งจุดสาม ครับสีชมพูครับวัยเรียนก็คือวัยของพวกหนูนั่นเองครับอยู่ในช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปีสามารถดูแลตนเองได้แล้วเกือบทั้งหมดเลยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างเห็นได้ชัดอย่างเช่นพวกน้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่มมากขึ้นครับ มาดูกันต่อในหน้าที่ยี่สิบเก้าครับเด็กๆครับอันแรกเลยครับวัยรุ่นนะครับแบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกันอันที่หนึ่งครับวัยรุ่นตอนต้นหรือช่วงเข้าสู่วัยรุ่นอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบห้า ปีผู้ชายจะมีเสียงห้าวกังวานขึ้นส่วนผู้หญิงเนี่ยครับจะเริ่มมีสะโพกผายมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นด้วย สอง วัยรุ่นตอนปลายอายุอยู่ระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ ปีมีอารมณ์ที่ เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับอ่อนไหวง่ายติดเพื่อนชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มด้วยนะครับต่อมาครับสีฟ้าครับ วัยผู้ใหญ่คือช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีร่างกายเนี่ยครับเจริญเติบโตเต็มที่แล้วและเมื่อเข้าสู่วัย ผู้ใหญ่ตอนปลายคืออายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยครับเขาจะเรียกว่าวัยทองซึ่งในวัยนี้ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านฮอร์โมนในร่างกายอาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพได้ ส่วนสุดท้ายครับวัยสูงอายุคืออายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปครับร่างกายเนี่ยจะไม่มีการพัฒนาแล้วนะครับจะไม่มีการเจริญเติบโตแล้วนั่นเองอวัยวะต่างๆทำงานไม่ปกติเนื่องจากมีความเสื่อมของร่างกายในด้านต่างๆนั่นเอง อ่ะมาดูกันต่อที่หน้าที่สามสิบครับหัวข้อที่สองครับการเกิดการแก่ การเจ็บการตายนะครับมนุษย์เราครับมีการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงต่างๆตามวัยนะครับต่างๆและจะเป็นไปตามธรรมชาติของชีวิตได้แก่การเกิดการแก่การเจ็บการตายนักเรียนดูตามภาพเลยครับภาพแรกครับเห็นไหมครับภาพทารกก็คือการเกิดครับอันที่สองครับภาพคุณยายใส่แว่นตาแก่ครับต่อมาครับถัดมาในฝั่งนี้เลยครับทะแยงมุมมาครับเป็นอาการของอะไรครับการเจ็บนะครับเจ็บป่วยนั่นเองอันสุดท้ายครับที่วัดนะครับคือการตายนั่นเองครับผม มาดูกันต่อครับในหน้าที่สามสิบเอ็ดนะครับเด็กๆเปิดทันไหม นะครับเปิดทันมาแล้ว มาเลยครับเริ่มเลยครับรูปแรกครับการเกิดเห็นไหมครับมนุษย์เริ่มต้นจากการเกิดโดยอยู่ในครรภ์ของแม่ประมาณกี่เดือนลูกรู้กันไหมครับเก้าเดือนนั่นเองนะครับจึงคลอดออกมาเป็นทารกต่อมาครับวัยแก่เห็นไหมครับวัยผู้สูงอายุเนี่ย เป็นช่วงของการแก่แล้วนะครับต่อมาครับสีฟ้านะครับการเจ็บการเจ็บไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นได้กับเฉพาะคนแก่เท่านั้นอาจจะเกิดขึ้นได้กับตัวเราเอง วัยผู้ใหญ่ ได้หมดเลยนะครับต่อมาครับอันสุดท้ายครับการตาย เป็นการสิ้นสุดชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับซึ่งเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงเลยอาจมีสาเหตุมาหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นความประมาทการเสื่อมโทรมของร่างกายการเจ็บป่วย ต่างๆนานาเลยนะครับและนี่คือเนื้อหาของธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับให้เรียนย้อนกลับไปฟังอีกหนึ่งรอบนะครับและสุดท้ายครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทให้ครูเอกด้วยนะครับแล้วเรามาพบกันในบทถัดไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำแบบฝึกหัดครับผม ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับอวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญและหน่วยการเรียนรู้ที่สองครับธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับ นะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าฟังไม่ทันตรงไหนให้นักเรียนกลับไปย้อนฟังอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อความเข้าใจในการทำแบบฝึกหัดนะครับในแต่ละบทด้วยนะครับแล้วเราคงจะมาเจอกัน ในคลิปต่อๆไป วันนี้ครับไว้เจอกันนะครับเด็กๆบ๊ายบายครับผม